เบื่อ เบื่อ เบื่อกับกระทะ ทอดอะไรก็ติด ติด ติด เละ ดูดิ โอ้โห ใช้ไม่ได้ นี่ กระทะเหล็ก กระทะเหล็กที่ผมสั่งมา เนี่ยผมใช้ตั้งหลายเดือนแล้ว กระทะเหล็กรุ่นนี้นะครับ เนี่ยกระทะเหล็ก เขาเผาไฟมาให้อย่างดีเลย นี่มีตั้งแต่ 34 35 36 37 38 นิ้วนะครับ การทอดของคุณจะง่ายขึ้น ด้วยกระทะเหล็กตัวนี้ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทอดให้ดูนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลย เปิดไฟแรงๆเลย ดูนะครับ ผมจะเอาปลาลง ดูว่ามันจะติดไหม ผมสั่งมาใช้ได้ก็หลายเดือนแล้วนะครับ ผมก็ว่าโอเคกว่ากระทะที่เราใช้ที่บ้าน น่ารำคาญ น่ากวนใจ น่าขยะแขยง ทำอะไรก็ติดกระทะ ติดกระทะไปหมดเลย กระทะเหล็ก ทนทาน ป้า เนี่ย ดูนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่มีติดกระทะเลย ดูพลิกได้สบาย เนี่ย เราไม่ต้องมีปัญหากวนใจ ไม่ต้องมาเหนื่อย ไม่ต้องมาปวดหัว ว่าปลาจะติดกระทะ ใครๆก็ทอดได้ เนี่ย มันมีติด ทอดยังไงก็ไม่ติด แต่ถ้ากระทะตัวเดิมนะครับ โอ้โห หวั่นใจมาก ทำกับข้าวทีไร ทอดปลาสดๆทีไรติดทุกที ไซส์นี้นะครับ ไซส์ใหญ่ 38 นิ้ว เนี่ย ทอดไก่ ทอดหมู ทอดหมา โอ้ ไม่ใช่ ทอดไก่ ทอดหมู ทอดเนื้อ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีติดกระทะนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สนใจอยากทำให้การทำอาหารง่ายขึ้น กดที่ใต้ลิงก์ดูได้เลยนะครับ